ส่วนเป็นยังไงแฟง
ก็มีคนบอกว่าแฟงมีชีวิตรอดถึงวันนี้ได้ไง
คือกวนมากว่างั้นเถอะ
<laughs> เพราะว่ากวนมาก กวนมากแล้วไม่น่าโตมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่เดี๋ยวเขาจะเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆใช
ใช่ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของความรักอะไรกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
่
แต่ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ จะวิ่งวิ่งทั้งเรื่องวิ่งสู้ฟัดทั้งเรื่อง
อืม อืม
ยังวิ่งอีกเยอะเหรอ
เยอะเลยค่ะ วิ่งทุก location ค่ะ
อ๋อ
ไปวิ่งในป่าไผ่วิ่งในท้องนา
นี่
ในป่าในแม่น้ำอะไรก็
อืม
ลงไปหมดเลย
คือยังทำมอนอีกเยอะ
ค่ะ
เกือบทั้งเรื่องทั้งเรื่องอะค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะมาเป็นกุลสตรี
โอ้โห นั่นน่ะสิ
ไม่มีนะ
อยากรู้เรื่อง love scene บ้างอ่ะพี่เขามี
ฮะ
love scene กันด้วยนะใคร love scene กับใครบ้างเลย
ก็ทุกคู่แหละมันก็ต้องมีหมดอ่ะหรือเธอจะคู่นั้นด้วย
ทุกคู่ สมัยก่อนเขา love scene กันยังไงอ่ะพี่แบบ
อ่ะมาเป็นละครอ่ะเดี๋ยวคนก็จะได้ว่าอีกเอาคู่ไหนดี
โอ้ ใช่
ครับ
ก็ต้องแบบ
เนี่ยพระนางพระนางพระนาง
ห้าวๆแล้วกันมา เอามาเอามาแฟง
เออ
กิ๊ก
ไอ้ทัพเอามา
นาง
เอาดาบเก็บดาบซะ
ค่ะ
คาดหวังนะคาดหวังว่าจะต้องมี
คนคาดหวังสูงมากกับเลิฟซีนนะฮะ
คาดหวังนะ
ค่ะ
แค่นี้เหรอ ยังยังฮะ
ยังสิ
แฟงเอ๋ย บัดนี้ หัวใจของพี่มีผู้หญิงคนคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงอยู่ ผู้หญิงคนนั้นหัวใจกล้าหาญ เด็ดเดี่ยวเกินผู้หญิงอื่น แต่ไม่ใช่ความกล้าหาญนั้นหรอก ที่ทำให้พี่เฝ้าคิดถึงทุกวันทุกคืน รอยยิ้มที่จริงใจของมันต่างหาก ที่ทำให้พี่เฝ้าฝันถึงทุกวัน แฟงเอ๋ย ตอบพี่ได้ไหม ว่าเองรักพี่ทัพคนนี้มากแค่ไหน
ฉันอยากเห็น อยากอยู่ใกล้ อยากมีแต่รอยยิ้มที่ทำให้พี่หายเหนื่อย อย่างนี้เรียกว่ารักไหม
คำรักของเองมันช่างหวานนักแฟง พี่จะจำมันไว้ จวบจนวันพี่สิ้นลมหายใจ
คัดครับพอ
เต้ยอินไปแล้วนะเต้ยเต้ยอินไปละเต้ยอินไปละ
คนนี้ก่อนได้ไหม ลูกนี่ไปยืนดู
ผมไปเอามาจากซูเปอร์จูเนียร์เลยนะ เวลาเขาเล่นแนะนำตัวอะไรกันยังไงเนี่ยจะมีสองสามคนไปกวนกวนอะไรอยู่ข้างหลัง
ค่ะ อืม
จะได้โอ้โหบรรยากาศ
โถหนูว่าเกือบเข้าไปนึกว่าเป็นตัวร้าย